มีบ่มีก็ลองลองก่อนพี่น้อง เพราะว่ามันอยู่หม้อน้ำสะดวกสบาย
อัดไปอัดไป
น้ำออกไวแห้งบ่มี
อัดไปไม่เอา
ขันน้ำออกไวแล้วบ่มีหนูเด้ <laughs> อันนั้นยานปีง
มีที่วันนะฟังฟังมือจังกัน
เอาให้นายพรานสองเฮ็ดเบิ่งดู
น้ำ
บ่มีบ่มีขันน้ำออกป่านนั้นน่ะ
ยังต่ำถึงว่าต่ำที่ไหล
โอ้ยไปไป บ่อยู่บ่อยู่ขันออกไวได้ป่านนั้นน่ะ ไปบอลไหมไปพี่น้องเอ้ยหมากระซึง
ก็ไม่แต่ตัวทึงนี่ละ
แบบมันแบบมันมันมาคอดซื่อๆมาคอดมาลี่มาเซาพักผ่อน ไปหมาก็บ่คุมละ
โอ้มันกินไก่แล้วแบบเขาไล่เห็นบ่
ยานแม่นสองตู้เมื่อกี้นี่นี่ละ
ไล่มันมันโม่
แบบมันมันอยู่นูนนะพี่น้องนี่นะ แบบมันอยู่นูนแบบนี้ละแบบมันจะกัดเข้ามันจะกัดเรามาพักผ่อนอยู่นี่ เดี๋ยวก็เจอประชาชนมาเอา กัดหนูออกนาพี่น้องเลย ไปถือว่าบ่อนนี้บ่มีพี่น้องฝากเป็นบ่อนไม้ ง่ายทินพี่น้องเลย ความวุ่นของชีวิตชาวบ้าน ไปไปเอาบ่อนไม้ อ๋อเสียงรถนี้ก็แต่งท่อโดยเฉพาะที่นี่นะ โอ้ โห
เนี่ยกินรถเจ้านะ มานั่งพี่บ่ได้บ่ได้
ไปมาเนี่ยนะ
โอ้จักโลนี่เจ้าเนี่ย
ได้เติบเลย
พากันกินอยู่
มันป่านนี้พี่หวามันก็สิไปได้วะนี่ ร้อยป่ายโล สองคน
เจ็ด แปดเก้าสิบแล้วเอาไปแปด
นี่ว่าบ้านเขาวะนี่
เออ
พี่น้องเอพีที่สอง ว่าได้ไปละสองโตพี่น้องตอนนี้ก็สิย้ายบอนไม้ เพิ่นแจ้งให้ว่าอยู่พุ่นทางทุ่งนาผู้เด้ออีก แล้วออกให้ได้ กำลังเดินทางพี่น้องตอนนี้นะ ชีวิตบ้านนอกบ้านนา อ๋อป่านนี้ว่าทางบ้านเรา เอาพี่น้องฝากเป็นกำลังใจตอนนี้กำลังเดินทางที่ไป จุดที่สอง ตอนนี้ก็ผ่านทงให้ทงนาไปพี่น้องเลย อ๋อลงนี่วะนี่
ลงนี่แหละ
เอาแข้งเหือกันเหรอ เอาพูดนึงคือตกเหือแล้วฉันลอยน้ำเป็นวะล่ะ เอามาแข้งมาพี่ดูพายมาพี่ดู พายมาพี่ดู <laughs> สี่พายตกเหือ้
โอ เครื่องสุคักเนาะเอามายืมไปพายกันดูมื้อนี้ จำเข้าก่อน กินไหมใบต้มใบอย่างเงี้ย โยนลงก็แล้วเลยเด้
น้อยก็ม้วนอาบน้ำอาบใน เอาพี่น้องนั่งท่าพ่อใหญ่ เดี๋ยวพ่อใหญ่มา สิพาไปเอาหนูอีกพี่น้อง เอ็ม พี สอง ป้อค่ะสีซ้อมไปใส่นี่สีซ้อมไปใส่นี่ <laughs> ลอยน้ำเป็นหมดสุคนตี เออโอเคสนานยอง เอาพี่น้องเอ้ย เอ็ม พี ที่สองของเฮา สิได้ใช้เฮือในการเดินทาง เมื่อนี้นะพี่น้องเอ้ย ลงเดินทางมาซะใช้เฮือ เอาเดี๋ยวไปฮอดจุดสถานที่เดี๋ยวเฮาสิถ่ายให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย เอาซอกเอาเฮือมาเด้อ นำมา ไปม่วนไปมันน้ำกันอยู่พูดทงให้ทงนาพุ่น ชีวิตบ้านนอกแนวนี้แหละความสุขกับ แบบบ้านๆสิแหละ ทุ่งให้ทุ่งนาดินแดนลาว หากินแบบชาวบ้านดั้งเดิม เอาหนูออกนาพี่น้องเอ้ยหนูนาระบาดกัดเข้าพ่อแม่ประชาชน เป็นมือวันเสาร์วันอาทิตย์เขาก็มีโอกาสหลายคนก็บ่ได้ไป เฮ็ดเวียกก็ได้มาช่วยเหลือกัน ซอกอาหารแซ่บๆมาซุมกันพี่น้องเอ้ยชีวิตบ้านนาเอาฝากพี่น้องติดตามให้กำลังใจเฮากำลังสิเดินทางเพื่อไปเอาคลิปบรรยากาศงามๆให้พี่น้องที่อยู่ทางฝั่งไทยผู้ที่เพิ่นให้กำลังใจติดตามซองของเฮา มีโอกาส วาสนาดีดีๆน้อยหนึ่งก็สิไป เที่ยวกรุงเทพอีกครั้งหนึ่งพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็เอาบรรยากาศธรรมชาติบ้านเฮาให้พี่น้องเบิ่งอยู่ทางไก่เด้อ ผู้ที่อยู่ต่างแดนหรือว่าผู้ที่อยู่ เมืองไทยหรือว่าบ้านของเฮาพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ติดตามซอง
หนักเว้ยเหือลำนี่
หนักก็พายแห้งๆเอ้ย
นิ่งได้บนนี้
พายไปแล้วเป็นสี่พายเก้าที่บ่แนวนี้หู้ฮอดเหือหนัก เอาพี่น้องเอ้ยตอนนี้กำลังออกเดินทาง ไปพาพี่น้องไปเหือสี่ลำมื้อนี้นะ พ่อใหญ่และกันนายพราน นายพรานมุ่งหน้าไปคุณ พ่อใหญ่ไปทางนี้ เอานำก้นพ่อใหญ่ บรรยากาศบ้านนอกบ้านนา พ่อใหญ่ปล่อยเหือละ โอ้ <laughs> ยอมไปปล่อยแล้วพี่น้องเดินทางก่อนเลยนะ <laughs> ไล่ป่า เอาได้กำลังเสริมมาอีกพี่น้องเอ้ยนายพรานเพิ่มมาอีก ได้เอาเหือไปต้อนเอาเพิ่น
เป็นห้ามดังแล้วแล้วบัดนี้
กำลังเดินทาง เอ็ม พี ที่สอง คลิปนี้มันลงหากินทางน้ำพี่น้องเอ้ย ประเภทอยู่ในเกาะนะอย่างไปสนะให้พี่น้องบัดนี่ กำลังเบิ่งเป็นเกาะเป็นดอนแต่ละบ่อน ที่บ่อนมันคล้ายคือแล้วก็สิแว่เอาเหือลงแล้วก็ เอานายพรานลงไปเบิ่งสำรวจ นี่กำลังเดินทางพี่น้องเอ้ย ม่วนแบบชีวิตลาวๆบ้านนอกบ้านนาหากิน ตามภาษาบ้านนอก
นี่ทางมันนะ
คลิปสิเอ้าเด้หางหนูแล้วบ่นะ เก้า
ว่าสิเก้า
สั้นเอาก็ได้สั้นเอาก็ได้ดิดิหางหนูพี่น้องสั้นก่อน เป้าหมายเขาอยู่ข้างหน้าพุ่น อืมนายพราน ขี่กับหมา ส่วนตูเพิ่นเลยเพิ่นว่าเด้
โอ้ยนกเจ้าไปแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวว่านกเจ้าคนนี้เนี่ยยืนตรงแย่งอยู่เลย
น้องเอ้ยเดินทางมาหน่อยหนึ่ง
แล้วไอ้นี่ได้สนะ
ประมาณ ประมาณลักป่าย
เอาคอมันไม่มีได้สู
สม
ยาชุบยา
สมาเจอของดีพี่น้องเอ้ย
รัดให้ได้เด้อ
ของดีแล้ว <laughs> ต้องบ่ได้ได้ตัวนี้นะ
วิ่งมันที่มาอย่างไร
เอามาถ่ายคลิป <laughs> ว้าวหำบักไง โอ้หำบักไง
ลงบ่ได้เลยเนี่ยเอา มาปะมันเลิกที่บอก
เอาก็ซะอันละ ของดีพี่น้องเอ้ย
อันนี้
เฮ้ย มันบ่แห้งหายไปได้นะแต่อันนี้นะ
โอ้ย
อู้คือว่าแม่หลายละ จะเอาเงินนี่ก็ได้อู้ ไปแม่ไปแม่
บ้านเอาเลยนะ
ยังบ่ได้ยังบ่ได้ ป้าแม่เขาหลายปัดต่อ
บ่เป็นหยัง
เอา เจ้าสิมาดึงเหือไปยัง บ้า เจ้าอยู่แต่เจ้านะเจ้าสิมาดึงเหือให้ยัง <laughs> บ้าวะ ป้อ หังแท้หังว่า
นี่ซ้ำนะไปมานะ ครับจะสูบแล้วเปรี้ยวแล้วนะ
โอ้โหบ่เคยเห็นหางแตนใหญ่แบบนี้จะเครือพี่น้องเลย บ่ได้หาวิธีใหม่ ย่าน ใส่ฟดไม้บาดนี้นะ ใส่ฟดไม้ รูดคาเหือเลยบาดนี้นะ นั่งเอาคาเหือเลยรูด บกวนบกวนเอาไฟไปแล้วเอาไฟไปแล้ว เฮ็ดรถ บ่มันย่านไฟขึ้นอย่างนี้ตัวนี้นะ เอาเฮ็ดเฮ็ด <laughs> เออ ไปดำไปกับพร้อมกับไฟแล้วเด้อ เอาไฟหันไปน้ำค้นหันเออ เอาเข้าไปบ้านนี้นะ
ลงไปแล้วแม่
เอาไฟหันป้าไว้หันแล้วนะ เอาไฟไปป้าไว้หันรถ โอ้เรียบร้อยแท้ โอ้ยตกน้ำโอ้ยหางตัวห้างนะนะ หางแท้หางว่าพี่น้องแตนพี่น้องเอ้ยแตนแตนเรื่อง <laughs> แน่ เจอไฟแล้ว
ยังบ่อยากออกเด้อ
เหนียวขนาดเนาะ ไปไปขึ้นเหรอ เอาพายต่อ ยกมึงด้วยเสีย ใหญ่ใช่ไหมเอามาโซ่เอฟซีมึงดู ปู ป่านโตคุมเต็มมัน
เต็มหมดเลย
แท้วะ ป้าสมบัติมาสิบ่เอา ไปไปไปเดี๋ยวไปเบิ่งผลงานไปจะไหน โอ้
ไปบ่ได้
เดี๋ยวตกแล้วตกแล้ว เดี๋ยวนี่ไม้ทางบ่ นี่ เรียบร้อยได้แล้วพี่น้อง ฮะ